มันคือกฎของการเปลี่ยนแบรนด์ครับ หมายความอะไรครับ หมายความว่างี้ แฟนคือตอนนี้ ครูคมจะบอกให้ที่แฟนเก่าของคุณยังไม่กลับมา เพราะเขามองว่าคุณเป็นโลโก้ของความทุกข์ เขาเลยยังไม่กลับมา คนเราเนี่ยครับ เวลาจะมองอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้เขาจะมองอยู่ด้วยกันสองแบบครับหนึ่งครับคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เจ็บปวด สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่มีความสุขครับ ไอตอนที่เขาวิ่ง เข้าหาคุณเนี่ย ช่วงนั้นที่เขาโทรจีบนะครับนะแชทไปหาคุณบ่อยๆชวนคุณไปเที่ยวนะจับไม้จับมือนู่นนี่นั่นต่างๆคุณบอกเฮ้ยเนี่ยบ้าอย่ามาจับฉันนะเขาพยายามจับใหญ่เลยครับถามว่าทำไมถึงจับเพราะช่วงนั้นมันจับอะไรไม่ได้มันก็จับมือเอาไว้ก่อนนะครับแต่คุณบอกเฮ้ยอย่ามาจับฉันมันก็พยายามจับครับเพราะตอนนั้นเขามองว่าคุณเป็นความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับนะ ในขณะที่เขาขับรถครับนะน้องนิงน้องแกรน้องนิงน้องแกรคุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดความอบอุ่นสมัยก่อนไม่จับมือฉันเพราะงั้นฉันต้องจับมือมันนะครับในขณะที่คุณเอื้อมไปจับมันจับพวงมาลัยมันสะบัดครับเฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหากันหมดหรอกนะครับคืออ้าวมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนครับเพราะเขามองว่าคุณคือ ความเจ็บปวด จากความสุข สมองของเขารู้สึกว่าคุณกลายเป็นความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณขอโทษแล้ว ขออภัยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทำไมถึงมันไม่กลับมาดีดังเดิม เพราะเมื่อสมองลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆอันเกิดจากอะไรครับบ่นกลด่าโทษประชดประชันเสียดสีเหยียดหยามเหยียดหยันอะไรก็ตามแต่ พอเขามองว่าคุณเป็นความเจ็บปวดเนี่ย ไม่ว่าคุณใช้เทคนิคอะไรก็ตามแต่มันเลยไม่ได้ผลไงครับ รวมถึง no contact มนุษย์เนี่ยใช้สมอง reptilian brain ในการดำเนินชีวิตสมองคิดเร็วครับ จะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่มาจากมาจากสมองส่วนนี้ครับ สมองส่วนนี้คิดเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับนะมันเป็นสมอง fast thinking ครับ ไอ้เรื่องนี้นักการตลาดเขามักที่จะใช้ในการขายสินค้าครับ การที่คุณเข้าใจสมองส่วนนี้ จะทำให้อะไรก็ตามแต่ง่ายขึ้น นะครับคืองี้ สมองส่วนนี้ถ้ามันจดจำภาพลักษณ์ของคุณใช่ไหม ว่าแย่ เมื่อวานนะอดีตเนี่ย มันจำว่าแย่ แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ สมองมันจะมาจดจำอันนี้ครับและมันจะค่อยๆตัดอันนี้ทิ้งครับ คือหมายความว่าถ้าคุณปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่สมองจะจดจำภาพลักษณ์ใหม่ของคุณครับและความรู้สึกแย่ๆที่เคยมีตรงนี้ก็จะค่อยๆจางครับ เพราะไอ้ตรงนี้คุณเป็นโลโก้ที่แย่ใช่ไหมแก้ได้ด้วยภาพลักษณ์ใหม่ของคุณเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ